สวัสดีค่ะ วันนี้แน่งน้อยจะมาแนะนำสี่เล่มสมุดคู่มือรถนะคะ เล่มแรกนะคะจะเป็นสมุดในการรับประกันรถนะคะ ตัวนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ลูกค้ารับรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีอายุ สาม ปีนะคะ หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อนนะคะ ตัวนี้จะมีคูปองฟรีให้นะคะ ห้า ครั้งด้วยกันนะคะ ลูกค้าจะต้องนำรถเข้าศูนย์บริการทุก หนึ่งหมื่น กิโลถึง ห้าหมื่น กิโลนะคะ ห้ามขาดเลยนะคะ ก็คือในกรณีที่ลูกค้าขับรถถึงเวลา หก เดือน แต่ยังไม่ถึง หนึ่งหมื่น กิโลลูกค้าต้องนำรถเข้ามาเช็คระยะเพื่อรับสิทธิ์ในการรับประกันนะคะ หรือลูกค้าถ้าเกิดดัดแปลงสภาพรถตัวนี้ก็จะหมดสิทธิ์ในการรับประกันนะคะ เล่มที่สองค่ะ ตัวนี้จะเป็นสมุดคู่มือการใช้รถนะคะ จะมีด้วยกัน สิบ หัวข้อหลักนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำสามหัวข้อหลักๆนะคะ หัวข้อที่สองนะคะ จะเป็นแผงหน้าปัดและระบบควบคุมนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่รถนะคะ แล้วก็หัวข้อที่หกค่ะ ในกรณีฉุกเฉินนะคะ รถยางรั่วยางแบนลูกค้าสามารถเปลี่ยนยางได้เองนะคะ ดูตามคู่มือได้เลยนะคะ แล้วก็หัวข้อตัวนี้เลยค่ะ หัวข้อที่แปดนะคะ การซ่อมบำรุงรักษาด้วยตนเองนะคะ ก็จะมี ซองเช็คนะคะ หนึ่งเติม ซองเช็คก็คือเช็คน้ำมันเครื่อง เช็คน้ำมันเบรก แล้วก็เติมน้ำยาปัดน้ำฝนนะคะ เดี๋ยวไปดูที่รถอีกทีเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ Roadside Assistance นะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับก็คือตัวนี้นะคะ มีบริการรถลากนะคะ ฟรี ยี่สิบ กิโลเมตรแรกนะคะ แล้วก็สองลูกค้าจะได้เติมน้ำมันฟรีในกรณีที่น้ำมันหมดนะคะ ฟรีก็คือ สิบ ลิตรต่อครั้งต่อปีนะคะ แล้วก็หัวข้อที่สามก็จะเป็นบริการนะคะ ให้คำปรึกษาทางการแพทย์ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เล่มสุดท้ายจะเป็น คู่มือสมุดป้ายแดงนะคะ ตัวนี้ลูกค้านะคะใช้พกติดกับรถนะคะ จะใช้ได้ต่อเมื่อลูกค้าขับรถใหม่นะคะ หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ ใช้ได้ภายในจังหวัดที่ออกรถนะคะ ระบุในนี้เลย แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากจะออกต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วก็ไปที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนที่ขนส่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ